สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ เพนียด คอนบนนะครับต่อนกเขาใหญ่นะครับ ก็หลังนี้นะครับเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับ ก็ ทำการเปลี่ยนคอนไป หนึ่งรอบนะครับ พอแต่เปลี่ยนแล้ว ตัวคอนที่เปลี่ยนเนี่ย เนื่องจากว่ามันยังไม่แห้งดีครับผม มีการดัดไม้ นะครับให้มันงอ แล้วก็คอนมันยังไม่แห้งดีนะครับ พอแต่ ใช้งานไปสักพักหนึ่ง ตัวคอนเนี่ยมันจะ ดีดโค้งกลับคืนนะครับโค้งขึ้นข้างบนนะครับ ทำให้มัน มันไม่สวยนะครับมันไม่กลมกลืนนะครับ ก็เลย ทำการ เปลี่ยนใหม่นะครับรอบนี้ ก็มีการ ดัดไม้ใหม่นะครับ ก็ไม้นี้เป็น ต้นสแกนะครับ เอามา ตากทิ้งไว้ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้วิธีการ ดัดงอนะครับตอนที่ไม้ยังสดอยู่นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะ ถ้ายังไม่เข้ารูปนะครับก็จะใช้ ตัว เขาเรียกว่าเครื่องเป่าลมร้อนนะครับเป่า ให้ไม้มันมีความร้อนนะครับแล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำนะครับลูบนะครับหลังจากนั้นก็จะทำการดัดนะครับ ให้ ให้ตรงให้เข้ารูปนะครับ เพื่อไม่ให้ไม้เนี่ยมันคืนตัวนะครับ อันนี้ก็ทำ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเมื่อสักพักนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเพนียด คอนบนนะครับของ ช่างต่อยนะครับ ก็ มา ดัดแปลงนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็จะ ลักษณะคอนนะครับ รูปลักษณ์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนคอนให้มันมีลักษณะโค้งงอนะครับแล้วก็ กัน กันพลาดกันการตีพลาดนะครับ ถ้าคอนยาวเกินไปหรือว่า ตรงเกินไปนะครับ ตรงนี้ นะครับ ถ้าเป็นคอนบนเนี่ยผมก็จะเน้นก็คือ ตรงปลายคอนจนถึง คันฟาดนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ สี่นิ้วนะครับสี่นิ้วมือนะครับผม ก็คือใช้นิ้วมือวางทาบไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็น ชานเดียวนะครับผมก็จะเว้นประมาณสักสามนิ้วมือนะครับ เพื่อป้องกันการพลาดนะครับตรงนี้ก็เหลือพ่นเก็บสี ตรงลวดสปริงอยู่สักนิดหนึ่งนะครับ ลวดสปริงนะครับก็ ทำการ ดัดนะครับให้โค้งงอขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับลักษณะคอนก็ ค่อนข้างจะอ่อนนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ตรงปลายคอนนี้ไม่ไม่ได้ทำตัวล็อกนะครับก็จะปล่อยไปเป็นธรรมชาติเลย นะครับ สลักนะครับ ก็เว้นค่อนข้างจะกินลึกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ไม่อยากให้มัน ลั่นเร็วเกินไปนะครับเนื่องจากว่าผมใช้ สปริงตัวนี้ค่อนข้างจะอ่อนนะครับ นี่ให้เห็น ให้เห็นรอบๆนะครับผม เดี๋ยวสักพักจะ ขึ้น ขันฟาดให้ดูนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ขึ้น ขันฟาดให้ดูแล้วนะครับ ตรงนี้มามองมุมข้างๆนะครับก็จะ สโลป นะครับงอสวยนะครับผม ตรงปลายคอนก็ อีกนิดเดียวก็จะถึงชานแล้วนะครับ นะครับก็อยู่ประมาณ สี่นิ้วนะครับ สูงจาก สูงจากชานนะครับ สูงจากพื้นชานนะครับ อันนี้ดูมุม ข้างหลังนะครับ อันนี้มุมด้านข้างนะครับผม ก็อันนี้เลือกคอนให้มัน เหมาะสมสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ ขนาดคอนนะครับที่ ที่ดูแล้วเหมาะสมก็ประมาณสักหนึ่งนิ้ว นะครับผมขนาดประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วมือเรานี่แหละครับ ให้นกมัน มีความกล้าที่จะเหยียบนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับส่วนตรงสลักนะครับก็ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะกินลึกสักนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ถือว่าลึกเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะ ปรับสปริงตรงนี้เอานะครับผม ก็ เตรียมที่จะไปต่อวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็ฝาก ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับก็ กดไลค์กดแชร์ติดตามรับชมช่อง นกเขาใหญ่โนนประดู่ด้วยนะครับผม ช่องใหม่ ช่องเปิดใหม่นะครับ น้องใหม่ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดติดตามรับชมครับสวัสดีครับ